กองทุนได้อนุมัติงบให้ผู้สร้างเดียวกันนี้กับบทเดียวกันนี้ได้รับเงินอุดหนุนถึงสามสิบล้านเพื่อมาสร้างเป็นหนังแทนว่า เจาะลึกหนังรักชาติอดีตละครเวทีที่ไม่มีคนดูทุกคนทราบดีว่าเจ้าภาพงานนี้คือสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือ ท่านแค่ไปร่วมออกบูธ เหมือนกับสำนักพิมพ์อื่นๆครับท่านไม่ควรจะเคลมผลลัพธ์ที่บอกว่าสถิติผู้เข้าร่วมงานจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ไปบูธท่านไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมไปงานหนังสือทุกปีผมแทบไม่รู้เลยว่าบูธของท่านอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำผมเพิ่งมาเห็นในรายงานเล่มนี้เองครับเราไม่เคยอพยพมาจากเทือกเขาอันไตนะครับย้ำอีกท่านประธานครับผมคิดว่าคอนเซปต์ของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่การประกาศโต้งๆว่าฉันนะซอฟต์พาวเวอร์ฉันนะซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ครับไม่ใช่การพันผ้าขาวม้าแล้วเดินไปเดินมาบอกใครต่อใครว่าซอฟต์พาวเวอร์นะจ๊ะนะจ๊ะ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมเชตวันเตือประโคนสสก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตเมืองลำสามแก้วและเมืองลาดสวายครับ ขอร่วมอภิปรายรายงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับอภิปรายสื่อหน่อยในฐานะที่เคยเป็นสื่อกลัวคนจะลืมนะครับอภิปรายแต่กองทัพมานาน ท่านประธานครับผมเปิดอ่านรายงานชิ้นนี้แล้วติดใจกับความเป็นสื่อที่ผมให้ความสำคัญอยู่สองแขนงครับ นั่นคือภาพยนตร์และหนังสือ เริ่มต้นกันที่ภาพยนตร์ครับรายงานเล่มนี้ผมนะครับรายงานเล่มนี้บอกผมว่า ผลงานเด่น ของกองทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นคือภาพยนตร์เรื่องพระร่วง เด่นมาเบอร์หนึ่งเลยนะครับ แล้วผมก็ไปค้นมา มีชื่อเต็มอย่างเป็นทางการว่าพระร่วงพระราชาผู้ทรงธรรม ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้รับการสนับสนุนจากกองทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามสิบ ล้านบาทนะครับมากที่สุดสำหรับการสนับสนุนในปีนั้นแล้วก็เป็นข่าวคราวใหญ่โตด้วยนะครับ ผมมี หนึ่งถึงสอง ประเด็นที่ติดใจอยากได้รับคำอธิบายจากท่านนะครับ หนึ่ง พระร่วงเคยแสดงในรูปแบบของละครเวที The Musical ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่มีคนชมนะครับคนชมไม่ได้เยอะแยะมากมายขณะที่สื่อแห่งหนึ่งยังกล่าวไว้ในบทเกริ่นหลังจากที่ทราบว่ากองทุนได้อนุมัติงบให้ผู้สร้างเดียวกันนี้กับบทเดียวกันนี้ได้รับเงินอุดหนุนถึงสามสิบล้านเพื่อมาสร้างเป็นหนังแทนว่า เจาะลึกหนังรักชาติอดีตละครเวทีที่ไม่มีคนดูท่านน่าจะเคยได้ยินนะฮะ ถามหน่อยครับผลลัพธ์ที่ว่า ขออภัยครับ ข้ามหน้าไป ผมไม่ได้พูดเองครับผมไม่ได้พูดเองครับถ้าคำของสื่อมันเป็นคำของสื่อมวลชนนะครับเขาเขียนมาอย่างนี้ซึ่งก็นำมาสู่คำถามว่าละครเวทีที่ขาดทุน แต่อะไรเป็นเหตุให้กองทุนอุดหนุนงบถึงสามสิบล้านบาทเพื่อให้บริษัทนี้เดียวกันนี้นำบทเดียวกันนี้ไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ฟอร์มยักษ์ความยาวเก้าสิบนาที ท่านมีเกณฑ์พิจารณาอย่างไรนะครับ ท่านประธานครับในรายงานนี้นะครับ ผมเปิดมาดูในส่วนของผลความสำเร็จของโครงการภาพยนตร์พระร่วงท่านบอกว่าผลผลิตคือภาพยนตร์พระร่วงความยาวเก้าสิบนาทีจำนวนหนึ่งเรื่องโดยมีกำหนดการจัดฉายทางโรงภาพยนตร์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านครับ ผมเคยไปดูในเว็บไซต์ของท่านนะฮะแล้วก็มีรายงานการชี้แจงต่อวุฒิสภานะครับท่านบอกตอนนั้นนะครับว่าภาพยนตร์พระร่วงพระราชาผู้ทรงธรรมอยู่ในระหว่างแก้ไขรอบสุดท้าย ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้รับชมแน่นอน ครับ ปีนี้กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วครับถามหน่อยว่าแก้ไขรอบสุดท้ายเสร็จกี่โมงครับ แล้วผมก็งงว่าในเมื่อหนังยังไม่ฉายทำไมท่าน ถึงกล้าทำรายงานแบบนี้ครับ ท่านบอกว่าผลลัพธ์คือภาพยนตร์ได้สอดแทรกแนวคิดการใช้คุณธรรมในการแก้ไขปัญหาและการสร้างความสามัคคีที่ประชาชนพึงมีต่อประเทศชาติรวมถึงสะท้อนให้เห็นถึงหน้าที่ของผู้นำที่มีต่อประชาชนและหน้าที่ของประชาชนที่มีต่อผู้นำซึ่งเป็นหลักคุณธรรมที่ประเทศชาติต้องการในปัจจุบัน ถามหน่อยครับผลลัพธ์ที่ว่านี้คือท่านคาดการณ์ใช่ไหมฮะ หนังยังไม่ฉายเลยครับท่านคิดว่าประชาชนจะดูแล้วรู้ซึ้งถึงคุณธรรมที่ท่านอยากให้เป็นอย่างนี้เหรอ ผมคนหนึ่งที่ไม่ครับเพราะภาพยนตร์ที่ได้แรงบันดาลใจจากพระราชนิพนธ์พระร่วง ของรัชกาลที่หกนั้นนะครับทางรายงานบอกว่าท่านบอกว่าอาศัยข้อมูลประวัติศาสตร์การสถาปนาชาติไทยที่ปรากฏในศิลาจารึกวัดศรีชุมในสมัยสุโขทัย ท่านประธานครับ ยุคนั้น ไม่มีชาติครับ และสุโขทัยก็ไม่ใช่ราชธานีแห่งแรกรวมถึงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสุโขทัยก็เพิ่งสร้างหลังจากที่รัชกาลที่ห้าทรง ตั้งโบราณคดีสโมสรและปีเดียวกันนั้น สมเด็จ เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนะครับ สยามกุฎราชกุมารซึ่งต่อไปจะคือรัชกาลที่หกก็ประพาสหัวเมืองเหนือและปีต่อมาก็ทรงพระราชนิพนธ์ หนังสือเที่ยวเมืองพระร่วงตีพิมพ์ออกมานะครับนี่คือช่วงของการสร้างชาติครับสมัยรห้า ที่มีสุโขทัยมีพระร่วงเป็นส่วนหนึ่งและสุดท้ายก็กลายเป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักของประเทศไทยเราปัจจุบัน เป็นประวัติศาสตร์แต่ง ให้คนต้องอพยพมาจากเทือกเขาอันไต หนีจีนถอยร่นมาจนถึงสุโขทัยตั้งราชธานี แห่งแรกที่นี่ทั้งทั้งที่ในดินแดนแห่งนี้นะครับมันมีผู้คนมีบ้านเมืองมีรัฐต่างๆอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดครับเราไม่เคยอพยพมาจากที่ไหนมีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดครับละโวอโยธยาสุพรรณบุรีสุพรรณภูมิศรีจนาสะอังกอราช ปัตตานีศรีวิชัย คนไทยอยู่ที่นี่ครับเกิดที่นี่จากหลากหลายเผ่าพันธุ์ ร้อยพ่อพันแม่เราไม่เคยอพยพมาจากเทือกเขาอันไตนะครับย้ำอีกครั้งและพระร่วงก็ไม่ได้มีตัวตนครับเป็นเพียงวีรบุรุษในตำนานของคนแถบสุโขทัยพิษณุโลกบ้านท่านประธาน เช่นเดียวกับพระเจ้าอู่ทองที่เป็นวีรบุรุษในตำนานของคนแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักเช่นเดียวกับพระเจ้าพรหมมหาราชที่เป็นวีรบุรุษในตำนานของคนล้านนาเช่นเดียวกับ ท้าวหุ่งท้าวเจืองที่เป็นวีรบุรุษในตำนานของคนล้านช้าง ผมคิดว่าถ้าเราจะทำความเข้าใจว่าทำไมประวัติศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพระร่วงโดยเฉพาะจากพระราชนิพนธ์ของรหกนะครับไม่ควรใช้คำว่าประวัติศาสตร์การสถาปนาชาติไทย ผมอยากแนะนำ ท่านประธานผ่านไปถึงผู้มาชี้แจงว่าควรไปศึกษางานวิจัยเล่มนี้ครับวิทยานิพนธ์เรื่องรุ่งอรุณแห่งความสุขการสร้างประวัติศาสตร์สุโขทัยพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งวันนี้จัดพิมพ์เป็นเล่มในชื่อเล่มว่า ประวัติศาสตร์สุโขทัยที่เพิ่งสร้างผลงานของคุณวริศราตั้งค้าวานิชคนพิษณุโลกบ้านเดียวกับท่านประธาน ท่านประธานครับสื่ออีกแขนงที่ผมอยากพูดถึงสั้นๆเกี่ยวกับงานของกองทุนนั่นก็คือหนังสือนะครับในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่มีผลงานเคยตีพิมพ์มาหลายเล่มอยู่นะฮะไปหาอ่านได้ ผมพลิกมาเจอหน้านี้ครับยุทธศาสตร์ที่สี่ส่งเสริมการมีส่วนร่วม พัฒนาเครือข่ายเพื่อการเข้าถึงเผยแพร่และนำไปใช้ประโยชน์เชิงสังคม ที่หน้านี้ครับท่านยกตัวอย่าง การเข้าร่วมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ห้าสิบเอ็ดและงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่ยี่สิบเอ็ดซึ่งจัดในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานิดเดียวครับท่านประธานเมษามีนาคมหกหกที่ผ่านมา ท่านประธานครับถ้าเป็นผมนะฮะถ้าเป็นผมผมจะไม่กล้ารายงานแบบนี้ผมจะไม่เขียนแบบนี้ว่ากองทุนร่วมกับสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่ายเราจะไม่เอาเราขึ้นก่อนครับในฐานะคนที่ไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติทุกครั้งไม่ว่าจะจัดที่ศูนย์สิริกิติ์ไม่ว่าจะย้ายไปจัดที่เมืองทองไม่ว่าจะมาจัดที่สถานีกลางบางซื่อหรือปัจจุบันนี้กลับมาที่ ศูนย์สิริกิติ์อีกแล้วนะครับทุกคนทราบดีว่าเจ้าภาพงานนี้คือสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือ ท่านแค่ไปร่วมออกบูธ เหมือนกับสำนักพิมพ์อื่นๆครับ ท่านแย้งผมนะครับถ้าไม่จริงในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติกองทุนสนับสนุนสมาคมผู้จัดพิมพ์ สองแสน บาทได้สองบูธ ให้ท่านไปจัดนิทรรศการ ที่แทบไม่ค่อยมีคนดูมีมาสคอตเนี่ยนกสีฟ้าตัวเนี้ยเดินไปเดินมางงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ ท่านก็ไม่ควรจะเคลมด้วยนะครับในส่วนของผลลัพธ์ ท่านไม่ควรจะเคลมผลลัพธ์ที่บอกว่าสถิติผู้เข้าร่วมงานจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ไปบูธท่านไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมไปงานหนังสือทุกปีผมแทบไม่รู้เลยว่าบูธของท่านอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำผมเพิ่งมาเห็นในรายงานเล่มนี้เองครับ ท่านประธานนี่เป็นข้อข้อสังเกตบางส่วนนะครับ ด้วยเหตุผลสองประการที่ผมอยากอภิปรายให้เห็นก็คือว่าอยากเห็นการที่ การที่กองทุนใช้เงินอย่างคุ้มค่านะครับเกิดประโยชน์กับประชาชนที่สุดและอีกเรื่องหนึ่งอยากเห็นการอุดหนุนงบประมาณกับโครงการผลิตสื่อที่ส่งเสริมประชาธิปไตยยอมรับในความหลากหลายและเชิดชูศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์สุดท้ายจริงๆครับปิดท้ายนิดเดียวครับท่านประธานผมเห็นรายงานเล่มนี้ ใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์นะฮะ ใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างกลัวคนอื่นจะไม่รู้ว่าท่านกำลังทำงานเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์มีคำอธิบายอยู่ปกในด้วยนะครับว่าแนวคิดในการออกแบบเป็นยังไงลองเปิดดูได้ ท่านประธานครับผมคิดว่าคอนเซปต์ของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่การประกาศโต้งๆว่าฉันนะซอฟต์พาวเวอร์ฉันนะซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ครับไม่ใช่การพันผ้าขาวม้าแล้วเดินไปเดินมาบอกใครต่อใครว่าซอฟต์พาวเวอร์นะจ๊ะนะจ๊ะ ไม่ใช่ครับ ฝากด้วยครับขอบคุณครับ